โอเค สวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
บ MakeADish นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ
นี่ครับ
วันนี้นะครับ
นี่ครับทุกคนน่าจะดูเครียดๆกัน
ใช่ ทุกคนดูเครียดๆหลังจากห่างหายไปนาน วันนี้เราก็จะมีเหมือนเดิม เราต้องการทำอะไรช่วงนี้เราจะไม่ทำอะไรยากยากมาก
ใช่
เพราะว่า
ใช่
เราอยากให้ทุกคนที่ดูรายการเราเนี่ย รู้สึกว่ากูหยิบของในตู้มาทำได้
ครับ ใช่
ของง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้เมนูยาก เพราะว่าทำยากเนี่ยมันวุ่นวายเหมือนกันเนาะเราต้องเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปนู่นไปนี่
มัน ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำ
อาหารเป็นสำหรับ
คอร์ส
moment พิเศษ
ของคนที่เรารัก
ใช่
โอเค เราสองคนก็เป็นเชฟนะครับ เคยทำคอร์สมา
ทำ Chef's Table ทำแบบเมนูหลายๆคอร์สมา
วันนี้เราก็เลยจะเอาอาหารที่เราทำเนี่ยมาทำเป็นคอร์ส
ใช่
ใช่ แล้วก็
วันนี้ทำเป็น4คอร์ส
4คอร์สทุกคนทำได้แน่นอน ไม่ยาก
ใช่
เพราะมันอยู่ที่การจัดจานและของแต่งจานเนาะ
แล้วจริงๆวันนี้ทำเป็นเมนูพิเศษสำหรับผู้หญิงคนรักของพี่พิชญ์
คนละใช่ เดี๋ยวมีแขกเดี๋ยวมีแขกเดี๋ยวมีแขก
แต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นเมนูอะไรแล้วทำให้ใคร
โอเค มา เพราะฉะนั้นวันนี้4เมนูของเรา ถ้าเราทำคอร์สก็ต้องมีซุปเนาะ
starter อ่ะเป็น starter
starter เพื่อแบบเรียกน้ำย่อย
เป็น appetizer อะไรนิดหน่อย
แล้วก็มี pre main main ก่อน
นี่ pre-main ก็เป็นวันนี้จะเป็นของทอด
เป็นของทอดแบบเริ่มกินเล่นหน่อยนิดหน่อย
แล้วก็เป็นเมนู carb ก็คือเป็นเมนูแป้ง
แล้วก็เป็น carb แป้ง
อย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเมนู main course
main course เลยใช่ ก็จะมีสี่เมนู เราไม่ได้ทำของหวานนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะทำของคาวล้วน
ใช่ครับเมนูแรกก็จะเป็นซุปมันฝรั่งกับเบคอน
ซุปมันฝรั่งซุปมันฝรั่งเบคอน
ใช่ครับแล้วก็ใส่ชีสก็จะเป็นแบบเป็นสไตล์แบบอเมริกันหน่อย
เป็นอเมริกันหน่อย ทุกคนทำได้แน่นอน อันนี้ผมบอกเลยทุกคนทำได้
ใช่ครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นเหมือนหมูชุบใส่ขนมปังทอด
หมูชุบแป้ง เหมือน
เหมือนชินิเซล
ชนิเซลหรือว่า
สไตล์เยอรมัน
ใช่ ถ้าเกิดคนไม่รู้จักก็อาจจะ fish and chip แต่ใช้เป็นหมู
ใช่
เราไม่ได้ใช้ batter ที่ใส่เบียร์อะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งดูโอเค
ใช่ แล้วก็เมนูที่3เป็นสปาเกตตี้ผัด
มีเป็นพาสต้า
พาสต้าสปาเกตตี้ผัดกับเบคอน
โอเค
กับพริก
โอเค
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบเมนูแบบสไตล์ไทยผสมอิตาเลียน
ใช่
จริงๆเป็นคอร์สแบบทั่วโลก
ทั่วโลกกินได้ชอบแน่นอน
ได้แล้วก็เมนูสุดท้ายเป็นสเต็กหมูย่าง
สุดท้าย กินกับอะไร
กับผักขมผัดเนยครับ
ผักโขมพันเนย โอเควัตถุดิบของเรานะครับ จากซุปก็คือมันฝรั่ง
ฝรั่ง
celery ถูกไหม
ใช่ครับต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอม leek หอม
หัวหอม
โอเคเพื่อทำซุป
แล้วก็ชีสเบคอนก็คือเป็นเมนูง่ายๆเลย
ชีสเบคอน แล้วก็
แล้วก็ปรุงรสด้วยครีมเนยนิดหน่อย
โอเค แล้วก็ตามมาที่อันที่สองคือหมู
ที่ หมูชุบเกล็ดขนมปังทอดก็จะเป็นซอสแบบซอสมัสตาร์ดที่แบบมีความเปรี้ยวของเลมอนเพื่อตัดเลี่ยน
โอเค เพราะว่าของทอดมันจะเลี่ยน
ใช่ครับ
เราก็เลยทำซอสที่มันเปรี้ยวหน่อย
ก็เป็นแบบสันนอกหมูแป้งเกล็ดขนมปังไข่อะไรเงี้ยครับ
น้องหมูแป้ง ไข่ครับ แล้วก็อย่างที่3พาสต้าแน่นอนนะครับ มีพาสต้าเบคอนพริกแห้งอยู่ในตู้เย็น โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวค่อยหยิบ
แล้วก็กระเทียมก็เป็น basic แบบผัดกับน้ำมันมะกอกอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีกระเทียม โอเค infuse ไว้แช่ไว้เดี๋ยวมาผัดต่อ
ใช่
โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายก็สเต็กหมูนะครับ
แล้ว
แล้วก็ผักโขมเนย
ใช่ครับ แล้วก็เป็น
กระเทียม
แล้วก็ซอสเป็นเอ้ยเป็นผักขมผัดเนยแล้วก็ซอสเป็นซอสแบบ
ผักโขมผัดเนย
pan sauce
โอเค เดี๋ยวดูแล้วกัน ฟังแล้วดูอาจจะแบบ อุ้ย
ดูยากหรือเปล่าแต่เรามีเคล็ดลับแทรกอยู่ในทุกเมนู
วุ่นวาย โอเค ถูกต้อง
ว่าแบบให้ทำตามได้เลย
ได้เดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกันเลย
มาเริ่มเลยดีกว่า
เริ่มจากผมว่าเริ่มจากซุปก่อนเพราะว่าใช้เวลาก็
เริ่มจากซุปขึ้นซุปไปก่อน
เราก็จะปอกมันก่อน
เริ่มจากมันฝรั่งนะครับ
มันฝรั่งก่อนเลยปอกก่อนเลย
แล้วก็ มันฝรั่ง leek เนาะ
มัน leek ครับก็เป็นเบคอนมันฝรั่ง leek ครับเป็นซุป base ง่ายๆเลยแล้วก็ใส่เนยกับครีมรู้สึกยืนท่าประหลาดมากเลยปอกมันเนี่ย
ใครอยากรู้ว่าข้างล่างไอ้กันมีอะไรก็น่าจะเหมือนทุกเทปนะครับ
มีคน
ไปเด
ไปเดหลบหน่อย
เกะกะมาก leek ใช้ประมาณนี้พอแล้วกันเพราะกินคนเดียว
ใช่ครับเดี๋ยวผัดกับเบคอน
ผัดก่อนให้มันไม่ไหม้หน่อยจะมีหอมๆโดนเจ้าถิ่นว่ะเบคอนใช้อันที่มันหน่อยก็ได้เพราะว่า
โดนเจ้าถิ่นเมื่อกี้ โดนเจ้าถิ่นยึดที่ ใช่ก็คือจริงๆถ้าเกิดอยากให้มีท็อปปิ้งหน่อยเราก็เจียวเบคอนเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเรามาใช้ผัดกับพาสต้าด้วยก็จะใส่เบคอนประมาณถ้าซุป1คนก็ประมาณ2แผ่นแล้วเราก็จะหั่นมันฝรั่งเป็นเต๋านะครับ
แล้วก็มาโรย ใส่น้ำมันก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเบคอนมีน้ำมันอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยตบด้วยเนยนิดนึงทีหลังอยู่แล้ว
โอเคแล้วก็เริ่มผัด
เราก็จะใช้มันฝรั่ง2ลูกแต่
มันฝรั่งก็เซียไปเลยไหมจะได้หอม
เดี๋ยวค่อยใส่ตอนต้มก็ได้รอน้ำเดือด
โอเค อย่างกูทำอ่ะกูชอบเอามันฝรั่งไปเซียเว้ยเพราะว่าแบบ
ให้มีรสชาติฮะ
ชอบกลิ่นชอบกลิ่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันนี้เราจะไม่แช่มันฝรั่งเหมือนเทปอื่นที่เราทำเพราะว่าเราต้องการแป้งให้มันแบบเป็นตัวทำให้มันข้น
อ่า ให้มันหนืด ให้มันหนืดให้มันหนืด
บวกกับเดี๋ยวจะขึ้นรูง่ายๆก็คือแค่ส่วนผสมมันก็คือแป้งเนย
แป้งเนยใครอยากรู้ว่ารูคืออะไรก็ลอง search ดูนะครับ ROUX นะ
ใช่ครับเราเจียวเบคอนแยกดีกว่าสำหรับเผื่อทั้ง2เมนูที่เหลืออันนั้นเป็นไส้ในแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นเบคอนท็อปปิ้งอันนี้ผมฝากเปิดไว้ก่อนเพื่อเจียวเป็นท็อปปิ้งแล้วก็สำหรับไว้ผัดพาสต้าเลยก็ใส่อีกประมาณ2แผ่น2แผ่นครึ่งแล้วก็เราต้องการ2 texture เราจะใส่ leek แบบซอยเข้าไปด้วย
ในไหนในนู้นเนาะ
นี่ครับ
ในนี้เหรอ
เพื่อให้มันแบบละลายหายเข้าไปเลยเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของซุป
เหมือนหอมใหญ่เหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็รอให้มันนุ่มลงมาเราก็จะเติมเนย
ในนี้
ในนี้ครับอันนี้เลยแล้วผัดรูก็สัดส่วน
อ๋อขึ้นรูในนี้เลยเหรอ
ในซุปได้เลยครับเพราะว่าเราจะทำให้แบบง่ายๆก็คือทำหม้อเดียวก็คือจบเลย
ไม่ต้องมานั่งแบบเดี๋ยวไปทำแยกในหม้อนี้ทำ
ใช่ก็คือจะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็คือ
วุ่นวาย
สูตรของรูง่ายๆก็คือ1ต่อ1
1 ต่อ 1
แป้ง1อันนี้คือแป้งอเนกประสงค์ธรรมดาง่ายๆเลยก็เดี๋ยวรอให้เราเอาเนยไปขูดจากก้นหม้อมาก่อนใส่มันไว้เลยก็ได้ตอนนี้ให้มันเข้มข้นเข้าไปหน่อยนี่ก็จะหอมละใส่แค่นี้น่าจะพอละเยอะเกิน
เยอะเกินแล้วล่ะ เราก็ผัดนะครับตามปกติเลย
ใช่ครับ
มันจะติดกระทะมันจะอะไรเบคอน
นี่เราก็เจียวเบคอนเบาๆแล้วก็เดี๋ยวรอมันคลายเสร็จเราค่อยใส่แป้งเข้าไป
ก็คือแป้งออนแป้งเลยอันนี้
แป้งออนแป้งครับซุปนี้
หนืดแน่นอน
ประมาณนี้
ประมาณ1ช้อนนะครับ1ช้อนผัด
นี่ครับมันก็จะเคลือบมันอยู่ประมาณอย่างนี้
มันอาจจะดู แรกๆมันดูแบบโอ้โหอะไรหนืดๆเละๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เนืดๆแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำแล้วก็ครีมเข้าไป
เดี๋ยวเราเติมน้ำแล้วครีมใช่
เติมน้ำครับอันนี้จะใส่ประมาณ700 มิล
แล้วเราก็ผัดให้แป้งคิดว่าสุก
ใช่ครับแล้วเราก็จะทิ้งซุปต้มไปก่อนแล้วค่อยใส่ครีมตอนจบเพราะเครื่องปรุงแทบจะไม่มีอะไรเลยใส่อย่างเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวข้างล่างข้างใต้มันก็จะเริ่ม
เนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะค่อยๆขูดข้างล่างนี่ก่อนก็ได้
ข้างล่างไงก็พยายามขูดมันขึ้นมานะครับเพราะว่าอันนั้นตัวอร่อยเลย
นั่นคือตัวรสชาติของ
ตัวอร่อยเลยเดี๋ยวใส่ไปสักประมาณเกือบลิตรแล้วเดี๋ยวให้มัน
เนี่ยครับ
reduce ออก
ใช่ครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มข้นละ
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม
ครับผม
โอเคอันนี้เราก็
จะปรุงแล้ว อันนี้
เริ่มปรุงอันนี้ก็คือ
วันนี้เราใช้วัตถุดิบอย่างเดียวเท่านั้นเป็นเครื่องปรุงคือรสดีรสหมูเนี่ยครับใส่3ช้อนโต๊ะเพราะว่ามันจะค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงเพราะว่า
รสดีรสหมู ทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า <coughs> บางบ้านที่ทำอาหารทำซุปทำอาหารให้
ทำแกงจืดทำอะไรเงี้ย
ทำแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยก็รสดีรสหมูก็จะเป็นตัวจบได้เหมือนกันที่ไม่งั้นเราต้องมานั่งเคี่ยวเนาะ
ใช่เพราะว่ามันก็คือสต็อกแหละครับ
ใช่ที่เขาทำเสร็จไปแล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับที่อยากจะแชร์กันนะครับเขาบอกว่าคนทำอาหารเนี่ยปกติเนี่ยจะใช้เวลาตอนปรุงรสมันค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ถ้าจะเห็นว่าเราตอนที่เราทำเราจะหยิบนู่นใส่นี่รีดูสนู่นนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
นู่นหยิบนี่ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมรสชาติแบบพอดี
แล้วเจอผมเนี่ยจะเห็นอยู่หลายๆเทปที่ปรุงยังไงก็ไม่อร่อยก็พยายามแก้กันอยู่นั่นแหละ
ใช่
มันใช้เวลานาน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยากให้รสชาติมันกลมกล่อมรสชาติมันพอดีเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าปกติพวกเราเนี่ยใช้ผงปรุงรสกันทำอาหาร
ใช่ครับ
ซึ่งใช้ตัวนี้เลยครับรสดีนะครับ
รสหมู
ซองนี้เลยก็จะบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยปรุงอาหารให้แบบอาหารต่างๆมันง่ายขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ความสะดวกสบายของเรานี่ มันมากขึ้นลดเรื่องเวลาลงได้อะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไม่ต้องเตรียมกระเทียมเยอะเตรียมพริกไทยเตรียมอะไรหลายๆอย่างเพื่อปรุงรสออกมาเป็นเมนูนี้ก็คือแบบโอ้โหเราต้มเคี่ยวสต๊อกเป็นหลายๆวันก็ใส่แค่นี้
ใช่ ใช่ ก็คือผมว่าเนี่ยรสดีเนี่ยมันตอบโจทย์มากในการที่เรื่องความหอมความอร่อยแล้วมันกลมกล่อม
ใช่ครับ
คือบางทีเราปรุงครบทุกรสแล้วแต่มันขาดความกลมกล่อมเนี่ยเราอาจจะใส่รสดีอย่างเงี้ยช่วยซึ่งพิดว่าเนี่ยมันตอบโจทย์มากเรื่องความหอมความอร่อยกลมกล่อมเนี่ยทำให้คนทำอาหารแบบเราๆเนี่ยโฟกัสตรงนี้อยู่แล้วว่าเราอยากจะให้มันแบบทุกอย่างมันกลมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์มาก
ใช่ครับเพราะอันนี้เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่การใช้อยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ทุกจานหอมอร่อยกลมกล่อมเพราะรสดีมีวัตถุดิบจากธรรมชาติด้วยทั้งเนื้อหมูกระเทียมพริกไทยมาในซองแล้วตอนนี้เขาปรับสูตรใหม่มาด้วยนะครับ
อ่า ใช่ เอาละก็คือพูดง่าย
ให้หอมกลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้น
จบเลย
ใช่ครับ
ซองเดียวจบเลยต้มผัดแกงทอด
ก็ อยากแนะนำให้ทุกคนลองใช้ดูเพราะว่าแบบรสชาติเข้มข้นแล้วแบบอย่างเดียวอยู่เลย
เดี๋ยวอันนี้เราก็รีดูสนะครับเดี๋ยวเราเจียวนี้
เนี่ยครับ เราก็เริ่มต้มไปเรื่อยๆเลยแล้วเราก็จะมาเมนูต่อไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเรา ทำเมนูต่อไปที่
เราจะต้มเส้นก่อนหรือเราจะทำหมูก่อน
ทำหมูก่อนดิ
อ่ะเรามี
ต้มเส้นมันน่าจะเร็วป่ะ
ทุบขอพลาสติกแรปก่อนเรามาทุบกันก่อนใส่ถุงแล้วกัน
ถุงก็ได้
เราก็จะนำหมูมานะครับ ทุบให้แบน เทคนิคง่ายๆคือทุบออกครับ
ทำให้มันแบนแต่เวลาลงกระทะโดนความร้อนอ่ะหมูมันจะรวมกลับเข้ามาเหมือนเดิมแต่แค่ ความเหนียวความอะไรมันจะหายมันจะหายไปมันจะนุ่มขึ้น
คือถ้าเกิดทุบตรงๆทุบอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่าเราต้องการให้หมูมันแบนลง
ใช่
เราก็ทุบออกก็ประมาณนี้
เหมือนแบบช่วยยืดมันออกด้วยเนาะเพื่อจะให้มันนุ่มขึ้น
ใช่ครับ นี่มันก็จะใหญ่ขึ้นมาทันที
เราก็จะ
ปรุงรสด้วย
ปรุงหมูด้วยรสดีนะครับ
รสดีถุงนี้ครับแล้วก็ถ้าเมนูนี้เราจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะก็คือใส่ในซอสก็ใส่ในหมูก็จะหมักประมาณแบบนิดหน่อยก่อนก็สามารถโรยได้เลย นี่ซุปก็เริ่มข้นแล้ว แล้วเราก็มาเมนูที่ 2 และ 3 กัน
ขอชิมหน่อยนะครับอันนี้มันเริ่มหนืดหนืดแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะรอ reduce นิดนึงเราต้องเติมครีม
กลมกล่อมหอม
ผมชิมด้วยแล้วกัน
กลมกล่อมปะ
รสชาติกลมกล่อมมาก
กลมกล่อมบอกแล้ว
เพราะนี่ทางรสดีก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งเนื้อหมูทั้งกระเทียมทั้งพริกไทย
ก็คือครบเลย
ก็เลย ครบเลยแบบในอย่างเดียวอ่ะก็คือแบบ
ไม่ ไม่ต้องมานั่งแบบหั่นกระเทียมใส่
ได้รสชาติหมูมากขึ้นในซุปด้วยเหมือนแบบต้มสต๊อกมานานอะไรเงี้ย
โอเคโอเค ไปเดโทษลูกเกะกะจังเลย
work มากๆอ่ะต่อไปเราเตรียมหมูทอดไหมนี่ครับผมจะตอกไข่ก่อนครับ
ไข่หนึ่งฟองอ่ะ
ไข่หนึ่งฟองแล้วด้วยเทคนิคง่ายๆนะครับก็ปกติก็ควรจะปรุงรสทุก layer
โชะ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 โอเค
ใส่แค่นิดเดียวครับเพื่อให้มันมีแบบรสชาติตรงแป้งบางๆ
ก็แป้งอเนกประสงค์ก็เหมือนเดิมก็ต้องปรุงเหมือนกันปรุงหน่อยแล้วก็ใส่
นิดนึง breadcrumb เข้าไป
breadcrumb นะครับหรือว่าเกล็ดขนมปัง
แต่ว่าชั้นแป้งไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าเราปรุงอยู่บนเนื้อหมูแล้วรอบหนึ่ง
ไม่งั้นมันจะมาทุก layer เกิน
มันจะจัดจ้านไป
จะจ้าไปหน่อย
นี่นะครับแล้วก็เอาหมูเข้ามาคลุกในนี้เลยนะครับเอาให้มันอยู่ในทุกช่องทุกซอกทุกมุมเพราะถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ดูดไข่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้มี rack ไหมครับจะได้วางไว้บน rack ก่อนจะทอด
บน rack เหรอครับโอ้ย นี่ครับวางไว้ก่อนครับ
นี่ครับก็พอนี่ชุบไข่จนชุ่มเราก็ยกใส่แป้งเกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปังมีประมาณ2แบบนะแบบละเอียดแบบหยาบ
แบบละเอียดหรือแบบ breadcrumb ไอ้แบบพังโกะ
ก็คือแบบเป็นชิ้นๆเป็นปังโกะ
ที่จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นครับเป็นเหมือนแบบนงคัตสึหรืออะไรอย่างนี้แต่เราจะใช้เป็นสไตล์แบบฝรั่งวันนี้เราจะทำชนิเซลเราก็ตั้งน้ำมันเพราะว่านี้เราจะทำเป็น shallow fry เราจะไม่ทำเป็น deep fry
โอเค
ก็คือใช้น้ำมันไม่เยอะครับ
ใช้น้ำมันประมาณแบบครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยพลิกด้านเอา
ใช่ครับเพราะว่ามันจะได้ texture ที่ต่างกันครับเพราะว่าหมูมันต้องทอดให้สุกด้วยแต่ว่าถ้าเกิดทอดแบบทอดที่บ้านอะไรเงี้ย
ไฟแรงเลยเดี๋ยวตรงกลางมันยังไม่สุก
แล้วมันก็จะเป็นแบบอีกวิธีหนึ่งที่ทอดเพราะว่าเราจะทำซอสจากน้ำมันที่เหลือด้วยก็คือแบบ
โอเค
ได้แป้งจากตรงนี้เพื่อมาทำซอสเป็นซอสมัสตาร์ดนี่ครับแล้วก็เปิดไฟเบาๆใส่น้ำมันผสมเนยครับเป็นวิธีทอดชนิเซล
ใช่ น้ำมัน จริงเหรอเขาใช้น้ำมันผสมเนยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราใช้ไปในซอสเดียวกันเลยก็ได้เพราะเราจะเก็บน้ำมันนี้ไว้แล้วเราจะไม่ได้ทอดไฟแรงมากเนี่ยครับใส่ประมาณนี้ก็คือไม่
เดี๋ยวมีเนยไปอีก
ใช่มันก็คือแบบให้รองอยู่ข้างล่างเราก็จะแบบแค่แบบไม่ต้องร้อนมากแล้วก็
เอาแค่เวลาดูว่าน้ำมันมันเริ่มอุ่นหรือยังคือน้ำมันมันเริ่มใสเนาะ
ใช่ครับคือให้มัน
พอมันเริ่มใสก็ลุยได้เลยโอเคเบคอนเราเก็บไว้ตรงนี้นะครับน้ำมันเก็บไว้ก่อนของดี
เพราะว่าถ้าทอดน้ำมันร้อนเกินเนี่ยมันจะเดือดอีกแบบนึงครับแต่อันนี้ต้องใส่ตอนแบบไม่ร้อนมาก
เพื่อให้ตรงข้างล่างมันค่อยๆสุกข้างในมันค่อยๆสุกโอเคใส่ครีมอะไรก็ได้นะใส่ขนาดไหน
ใช่ครับ ใส่ครีมเลยก็ได้ครับใส่หมดนี่ครับ300 มิลครับประมาณนั้น
แล้วก็เร่งไฟขึ้นมาเนาะ
เร่งไฟขึ้นมาเพื่อให้มัน reduce กลับขึ้นไปใหม่ให้มันข้นแล้วก็จะบี้มันเข้าไปเป็น texture เนี่ยมันก็จะเป็นสีที่เคยเห็นทั่วไปก็คือสีซุปแบบซุปครีม
ซุปครีม
นี่เราก็จะได้ละแล้วก็จะบี้มันเข้าไปหน่อย
พอมันเริ่มเดือดมากหลีนิดหนึ่งก็ได้ครับ
นี่เราก็จะราดหมูไปนิดนึงแล้วก็เราจะเติมเนยไปในนี้นะครับเนี่ยเราจะใส่นิดนึงเพื่อให้มันกลิ่นมันหอม
อันนี้บี้เพื่อความข้นเนาะให้มันเละกว่านี้นิดหนึ่งโอเค
เราก็จะปิดไฟเลย แล้วก็ทิ้งให้มันอยู่อย่างนี้จะเป็นหมูแบบมีเดียม
หมูมีเดียมคนบางคนมันไม่ค่อยเก็ตนะเว้ยเนาะ
แล้วเราก็จะเปิดไฟไว้อ่อนๆนี้ใส่แป้งที่เหลือจากหมูนิดนึงใส่แค่นิดเดียวครับแล้วก็จะบีบแล้วก็ใส่หอมแดงที่สับไว้เมื่อกี้หอมแดงแล้วตามด้วยเลมอน
โอเค หมดเลย
แล้วก็จะจบด้วยมัสตาร์ดแล้วก็เราจะเก็บซอสใส่ถ้วยไว้เลมอนใส่สัก ครึ่งลูกครับแล้วก็เราจะปรุงรสด้วยรสดีเหมือนเดิมนี่เราก็จะใส่ที่เหลือที่เราเขียนไว้ก็คือเราจะใส่รวมทั้งหมดประมาณ2ช้อนโต๊ะใช่ไหมครับก็จะมีในซอสประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วที่เหลืออยู่ในหมู ตอนนี้ก็รสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วครบทุกรส
ก็เนี่ยตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับก็อย่างที่ว่าเลยว่ารสดีเนี่ยมันตอบโจทย์มากสำหรับคนทำอาหารเนาะมันกลมกล่อมแล้วมันแบบช่วยเรื่องเวลาช่วยเรื่องรสชาติแล้วก็ช่วยเรื่องความหอมเนี่ยมันผมว่าครบรสเลยอ่ะ นี่ก็
เราก็จะใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้กลิ่นเริ่มหอม
กู ว่า นี่น่าจะเริ่มเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวแล้วครับแล้วเราก็จะให้มันข้นขึ้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวเราลองชิมซอสดูอีกทีหนึ่งก็ได้
พาสต้าเหมือนเดิมนะครับใส่เกลือประมาณ
เกลือเล็กน้อย 3% พี่
อ๋อเหรอ
นะครับเราก็จะได้ลองชิมอันนี้ดูก่อนว่าจะเป็นความเปรี้ยวความหอมของเนยบวกกับรสดีหมูแล้วก็เลมอนมัสตาร์ด
เส้นพาสต้า
นี่นะครับมันก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้แบบเปรี้ยวๆมัน
ปกติมึงหั่นป่ะพริกแห้งหรือมึงแช่เลย
ๆได้เลยครับเนี่ยย้ายมานี่เลยก็ได้ครับ แล้วเราก็จะทุบกระเทียมใส่เข้าไป
โอเค
แล้วเราก็จะทุบกระเทียมใส่เราไปเลย
คราวนี้ก็ค่อยเริ่มต้มเส้นกิน หนึ่งคนก็ใช้ประมาณ ก็ใส่ไปตามปกตินะครับ
นี่นะครับเราจะใส่ประมาณ5กลีบ
ไม่ทำเยอะไม่ทำเยอะเพราะเราทำเป็นคอร์สถ้าตามเวลาแล้วผมอาจจะลวกตอนมันยังไม่สุกแล้วให้ไปสุกในกระทะที่เราผัดคนส่วนใหญ่ชอบให้มันสุกก่อนแล้วค่อยไปผัดมันจะ
ประมาณ 7นาทีครับประมาณ
overcook เนาะ
ใช่ครับแล้วเราก็จะเพิ่มนี่เข้าไปนิดนึงเพิ่มเบคอนเข้าไปเพราะเราจะมีอันนั้นเป็นท็อปปิ้งแล้วก็จะมีตัวผัดเข้าไปข้างในก็ใส่ประมาณแบบ1แผ่นแต่ว่าเราหั่นเป็นแบบหลายๆชิ้นรวมกันแล้วเรามาเตรียมอย่างสุดท้ายกันดีกว่าคอร์สสุดท้ายของเรา
ผักโขม
ผักขมและ
สเต็ก
สเต็ก นี่ครับเราก็เตรียมหัวหอมไว้กับ celery แล้วก็กระเทียมสำหรับเมนูสุดท้าย
ถ้าอยากเผ็ดก็ทุบพริกให้มันแตกเนาะแต่ผมไม่กินเผ็ดก็อย่างเงี้ยแหละ
เราใส่ celery นิดหน่อยพอแล้วก็กระเทียมแต่ว่าอาหารคอร์สอย่างหนึ่งนะครับก็จะใช้กระทะเยอะหน่อยแล้วก็เราจะเตรียมกระเทียมไว้สำหรับ2อย่างเราจะใส่ทั้งผักขมและตัวหมูเราก็จะหมักหมูไว้ก่อนเลย ก็หมัก2ด้าน ให้เท่ากัน
เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟที่ตามปกติแล้วเราก็ยกมาคีบทั้งน้ำนะครับไม่ต้องสะเด็ดน้ำออก ให้มันมาสุกต่อในนี้มันจะได้ช่วงที่มันดูดซอสมันจะได้ดูดเอาสิ่งที่อยู่ในกระทะไปด้วย
ก็เดี๋ยวซุปตอนนี้น่าจะข้นขึ้นมาแล้วพอดีเราก็จะปิดไฟก่อน
เดี๋ยวเราคอยชิมไปเรื่อย
แล้วก็เติมน้ำพาสต้าไว้ผัดได้
ๆใช่ถ้ามันยังไม่เรารู้สึกว่าเอ้ยสักพักแล้วมันยังไม่สุกเราก็เติมน้ำเหมือนไปต้มในนี้ต่อจนกว่าจะสุก
แล้วต่อไปเราก็จะนี่ทำเมนูสุดท้ายนะครับก็นี้เราเตรียมของทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วหมักหมูแล้วก็จะเหลือแค่หมูย่างเป็นสเต็กที่เราหมักไว้แล้วก็จะมีแบบซอสเบาๆนิดหน่อยแล้วก็ค่อยทำเป็นผักขมผัดเนย
อันนี้เดี๋ยวน้ำมันหายก็จะสุกแล้วมันจะเริ่มข้นขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าในน้ำพาสต้ามัน
มีแป้งอยู่
มีแป้งที่มันเคลือบเส้นพาสต้าอยู่
นี่นะครับเราก็จะใส่น้ำมันไปเล็กน้อย
ข้นๆหน่อยเนาะ
ใช่คนละครับเราก็จะใส่เป็นโหระพาตอนจบ
ยังไม่ได้ปรุงเลยแป๊บนึง
ปรุงก่อนไหมครับนี่
อ่ะมึงเทเลย
ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะโอเคพอ
รสชาติจัดจ้านกลมกล่อมครับ แล้วก็ใส่โหระพาไปตอนจบเส้นสุกแล้ว
สุกอยู่แล้วโอ้โห
นี่นะครับเราก็เตรียมนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาหมูที่หมักไว้ หมูที่หมักไว้กับรสดีนะครับอันนี้ก็รสชาติเข้าเนื้อแล้วเราก็จะค่อยๆใส่ลงไปในกระทะ
ที่คีบก็มีตั้งเยอะนะมึงก็เอาอันที่มันเป๊ะๆมา
ถนัดมือ
<laughs> โอเค
ตอนนี้เราก็จะเหมือนเอาหมูย่างแล้วก็อยู่ในซอสไปเลย ก็จะได้กลิ่นโรสแมรี่ที่เข้ากับกลิ่นที่หมูที่เราหมักไว้
คีบให้หมดม้วนให้หมด
เราก็จะปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยนะครับ นี่ครับต้มผัดแกงทอดแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำซอสจากอันนี้อีกทีหนึ่งเราจะเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนี่เราก็จะทำซอสในกระทะนี้เลยก็คือเติมน้ำเปล่าไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงสูตรพิเศษของเรารสดีนี่นะครับเราก็จะใส่ผักขมผัดเนยกระเทียมครับเราก็จะใส่ผักขมไปอย่างนี้เลย ต่อไปเราจะปรุงรสด้วยนี่เลยครับรสดีใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ใส่แบบเบาๆเพราะว่านี่ก็จะมีทั้งรสกระเทียมรสหมูอยู่แล้วกลมกล่อมก็จะได้ความหอมของเนยเราก็จะจัดจานด้วยในชามซุปอันนี้
โอเค จบไปแล้วนะครับทั้ง 4 คอร์ส
สี่เมนู
4 เมนูนะครับ ก็ซุปมันฝรั่งที่ไม่ธรรมดา
นี่ เบคอน
เบคอน พาสต้าเบคอนพริกแห้ง
ใช่ครับ
เชดโจ้
ชนิตเซลหรือหมูทอดซอสมัสตาร์ด
หมูทอดแล้วก็
สเต็กหมู
สเต็กหมูกับผักโขม
กับ ผัดเนยใช่ครับก็เราจัดให้เป็นสไตล์แบบ
ผัดเนย
chef's table ก็เลยแบบ portion แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้แบบ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็คือ แต่ทานคนเดียวก็ไม่หมดหรอก
ใช่ครับ
เอาตามจริงๆก็เดี๋ยวให้มาชิม
ก็อย่างก่อนหน้านี้ครับที่เราแชร์กันไว้ว่าเราแบ่งแชร์เคล็ดลับว่าเราทำเมนูอะไรแต่ละอย่างยังไงแต่เรา
วิธีการทำยังไง
บอกเลยว่าของอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้วันนี้ก็คือรสดี
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เราใช้ปรุงรสสำหรับอาหารทุกอย่างตรงนี้
เพราะว่ารสดีเนี่ยผมบอกเลยว่าซองเดียวจบทุกเมนูนะแล้วก็เขาจะช่วยในการแบบไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเพราะว่าเขาปรุงมาแล้วด้วยการที่จบในตัวต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าปรุงรสจบในตัว
ใช่ครับ
ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเพราะว่าอย่างรสดีหมูที่เราใช้อะก็ต้องมีทั้งหมูมีกระเทียมพริกไทยมีทุกอย่างครบเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งแบบแยกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราสองคนเนี่ยทำอาหารมาเยอะมากแล้วเราก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ
หมูเทียมมีพริกไทยใช่ครบหมดก็เลย ใช่ครับแล้วก็เลยแนะนำเลยว่าควรมีติดไว้ที่บ้านเพราะแบบเฮ้ยเราอยากทำเมนูอะไรเราคิดไม่ออกเราก็หยิบรสดีซองนี้มาเพื่อทำให้อาหารรสชาติกลมกล่อมขึ้นได้จริงๆก็คือแบบใส่ปุ๊บเราปรุงรสจบเลย
จบเลย ก็ในฐานะที่ผมกับการชอบทำอาหารเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ขาดไม่ได้จริงๆนะบางทีเราปรุงรสไปเยอะมากอ่ะแต่มันชิมแล้วมันขาดอ่ะมันขาดรสชาติที่ขาดหายไปเพราะฉะนั้นรสดี
ขาดไม่ได้ครับ มันยังขาดอะไรบางอย่าง มันทำให้กลมกล่อมขึ้นแบบจริงๆคือแบบกินปุ๊บเรารู้เลยว่าแบบมันต่างกับว่าที่เราปรุงมาทั้งหมด
ถูกต้อง ใช่โอเคแต่วันนี้พวกเราจะไม่ชิมเองเพราะเราชิมเองเราบอกว่า
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนทำเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้คนพิเศษของผมมาช่วยชิมนะครับอ่ะให้แม่ผมมาช่วยหน่อยแมาแม่มา
ใช่ เชิญเลยครับสวัสดีครับครับ
เริ่มจากซุปก่อน
เริ่มจากซุปก่อนครับ
เราเลยแม่ชิวๆอันนี้คือซุปมันฝรั่งข้างในจะมี
มันฝรั่งเบคอน
leek ต้นหอมญี่ปุ่นมาผัดกับมันฝรั่ง
มันฝรั่งใช่ครับแล้วก็เบคอน
แล้วก็เบคอนแล้วก็เติมครีมไปตอนหลัง
มี ใช่ครับ
ชิมดูแม่มันจะมีเนื้อมันฝรั่งด้วยห้ามพ่นอะไรก็แล้วแต่ห้ามพ่นพูดดีๆด้วย
<laughs>
เอาตามความจริงเฉยๆก็บอกเฉยๆอร่อยก็บอกอร่อย
อันนี้ปรุงด้วยรสดีเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่เลวนะ
ฝรั่งไหมฝรั่ง
คือรสดีก็เหมาะกับอาหารไทยแต่ทำไมมันให้รสชาติของความเป็นฝรั่งขึ้นมาได้
อืม
เพราะว่าเราใช้ของวัตถุดิบฝรั่งแหละ
ใช่เราก็จะมีครีมมีเนยใส่ไปด้วยครับ
โอเค
ต่อไปให้แม่ชิม
โอเค
ซุปไปแล้ว
คอร์ส ต่อไปจะเป็นหมูทอดก่อนครับอันนี้เป็นหมูทอดซอสกับขนมปังซอสมัสตาร์ดเป็นแบบสไตล์แบบเยอรมัน
ปกติแล้วเราทำ fish and chip เราจะใช้เบียร์ batter นะกรอบๆอันนี้จะทำเหมือน
อือฮึ
ชนิตเซล
ชนิตโซ่ก็คือทอดแบบน้ำมันน้อยๆค่อยๆให้มันซึมข้างในมันได้สุกแล้วก็อันนี้มันเลี่ยนก็เลยเป็นซอสมัสตาร์ด
อือฮึ โอเค อืม
เป็นไง
อันนี้ครับ
ซอสอร่อย
โอเค
ใช่ครับโอเคครับ
ซอสอร่อย
ซอสอร่อย
มันก็จะเปรี้ยวๆตัด
อืม
เพราะเดี๋ยวกลัวกินอันนี้มันจะเลี่ยน
อืม
ซอสอร่อยเลย
อืม
ก็เดี๋ยวเอาซอสกลับบ้านให้แม่ด้วยโทษที <laughs> แล้วก็อันนี้
หมูทอดก็ดีนะ
นะ
อืม
อ่ะโอเค
ต่อไปจะเป็นพาสต้าครับ
ไม่แล้วปกติพี่พีทำอาหารให้แม่กินบ้างปะ
ครั้งแรก
ทำแต่แม่ไม่กิน
ครั้งแรกบอกสิลูกครั้งแรก
ครั้งแรกที่ไหนครั้งแรกคือไข่เจียวสมัยก่อนเหรอ
สมัยก่อนตอนป.2อ่ะ
ปีนไปทอดไข่เจียวบน
ปีนไปทอดไข่เจียวบนเตาเสร็จใส่จานเสร็จเอาถือจานมาแม่ป้อนหน่อย
ปีนไปไหนเป็น
คือทอดให้ตัวเองกิน
ใช่แต่ต้องให้แม่ป้อน
แล้วที่เขานั่งคุยโทรศัพท์อยู่กูได้ยินเลยมีคนนินทาบอกดูดิไอพิชมันปีนขึ้นไปทอดไข่เจียวของมันคนเดียว
แล้วตอนนั้นอร่อยไหมแม่ตอนปสองอ่ะ
เราก็แค่ถามว่าใส่อะไรบ้าง
ไม่เขาทำเขาทานเองแต่เขาไม่ป้อนเองเขา
อ๋อ
เขา
ต้องให้แม่ป้อน
ให้กินเอง
เออ
เขาให้กินเองแม่
เนี่ยเพิ่งเป็นมื้อแรกนะเนี่ย
เวอร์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 
อืม
จริงๆไม่เคยทานเลยกัน
จริงอะครับ
เวอร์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 
เขาไม่เคยทำให้แม่ทานไม่
ไม่เคยทำเลยเหรอครับ
คือทำให้ตัวเองกินแล้วแม่มาแจมอะไรเงี้ย
เคย
อ่
มี
ไม่แจ
า
แต่ไม่เคยแบบ
มไม่มีมีแต่
ทำให้กินไม่มี
ก็ถือว่าวันนี้เป็นก็ธีมสุดพิเศษไง
สุดพิเศษครั้งแรก
เพื่อแม่เลย
ครั้งแรกกูโดนด่านี่
อืม
นี่
ไม่แต่อันนี้คือไอการทำแล้วส่วนใหญ่แม่มีอะไรก็ด่าไอ้กันนะ
อ้าว
ไม่น่าอร่อย
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะเป็นไงบ้างแม่
รู้สึกว่าแข็งนี่ครับ
แข็งดี ไม่แต่ก็โอเคนะ
ชอบแข็งๆมากใช่ไหม
อืมอืม
ไม่ชอบนิ่ม
อันนี้เป็นสเต็กหมูครับกับซอสผักแล้วก็ซอสเนยครับเป็น pan sauce กับ
และอันนี้คืออะไร
ผักขมผักเนยเป็น
celery
celery หัวหอมกระเทียมอะไรเงี้ยครับผัดรวมกันมากับโรสแมรี่
หอมหอม
อันนี้คือหมู
ใช่คนชอบทำหมูเป็นสีขาวแต่จริงๆแล้วอ่ะหมูมันกิน
ต้องเป็นอเบริโก ต้อง
medium ได้ไหม
มันจะนุ่มกว่า
ไม่งั้นมันจะ dry บางอย่างถ้าเราทำอันนี้มากเกินไปมันจะ dry
อันนี้หมูนุ่มนะ
ใช่
อืม
อ่ะ
อ่ะแม่ครับชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ
เคี้ยวอยู่ ยังไง
ดีนะเป็นเมนูออกหน้าตาฝรั่งแต่สามารถที่จะใช้รสดีได้หนึ่งซองจบในทุกคอร์สเลยเออ
ทุกคอร์สนะฮะ
อืม
โอเคเลยอ่ะ
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อมครบรส
อืม ครบรสชาติจริงๆ คือไม่ดูว่าเป็นอาหารไทยอ่ะ
ก็ใครอยากทำแบบนี้นะครับ ก็ลอง
นี่เลยครับ
ทำกันได้นะครับรสดีหนึ่งซองก็ปรุงทีเดียวจบทุกรสนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างที่ดีมาก
หรือว่าใครอยากทำเมนูคอร์สแบบนี้แบบอยากทำคอร์สพิเศษแบบวิธีที่เราทำเนี่ยก็ทำตามได้เลย แล้วก็ทำสไตล์ Chef's Table ลอกสูตรแบบนี้ไม่มีใครว่าครับ
ใช่
ถ้าเกิดไม่สะดวกออกไปซื้อก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยทั้ง Shopee Lazada JD JD Central Panda Mart แล้วก็ GrabMart เลยนะครับ
ถูกต้องนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกิจกรรมดีๆนะครับ กับสูตรอาหารเด็ดๆ ได้ที่เพจ Ajinomoto Home Cooking นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทั้งแม่นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
ก็ใครอยากลองก็ลองทำกันได้ เจอกันวีคหน้ากับเทปหน้ากับ
น่า
MakeADish ครับ สวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับเราก็ตอนนี้เรามาผัดกระเทียมกับ
เราคงเป็นรายการที่แบบ
ผักโขม
ใช้ของค่อนข้างที่จะแบบประหยัดที่สุดละคนอื่นเขาใช้แบบมีดเชฟ <laughs>
ก็มีอะไรอยู่ตรงหน้าเราก็ต้องใช้ครับ
เราต้องใช้อันนั้นใช้ได้ครับ
เราเป็นวิดีโอไลฟ์สไตล์
แบบอยู่บ้านแล้วก็แบบมีมีดอยู่เล่มเดียวทำไงดีให้ได้ทุกเมนูอะไรเงี้ย